สวัสดีครับ กลับมาพบกันครับเช้านี้ครับเช้าวันที่ 8 ตุลาคม 2024 ครับเป็นยังไงครับเมื่อวานนี้ครับราคาทองคำครับปรับตัวลดลงมาแล้วครับเหมือนที่บอกกันไว้นะครับเพราะว่าถ้ามองภาพรวมเฉยๆครับไม่มีข่าวอะไรเข้ามากระตุ้นราคาทองคำมากนักนะครับแล้วอย่าลืมครับว่าภาพของกระแสเงินที่ไหลออกมาจากในทุกๆประเทศที่มีการกระตุ้นเศรษฐกิจที่ออกมากันมากขึ้นครับก็ต้องมีการหาแหล่งเงินที่จะต้องใช้นะครับบางคนก็อาจจะมีการขายทองคำกันออกมาบ้างครับราคาทองคำก็เลยปรับลดลงมาครับแต่ก็ไม่ได้รุนแรงมากเหมือนที่คิดครับเนื่องจากยังไงก็ยังมีปัจจัยตะวันออกกลางที่ยังคงดึงให้ราคาทองคำไม่ปรับตัวลดลงแรงอยู่นะครับแต่อย่าลืมครับว่ามาดูกันก่อนนะครับภาพกราฟครับจะเห็นได้ว่าราคาทองคำปรับตัวลดลงมานะครับตอนนี้มาอยู่แถวราวๆ 2,640 นะครับเช้านี้ครับก็ยังไม่หลุด 2,630 ลงไปจนถึง 2,600 นะครับแต่ว่าแนวรับที่สำคัญครับผมมองว่าแนวรับ 2,000 ของทองคำตอนนี้ก็คือ 2,600 แล้วก็อาจจะเป็น 2,560 อันนี้คือภาพที่มองจากเทคนิคนะครับไม่ได้มีปัจจัยอื่นเข้ามา เป็นตัวเกื้อหนุนแต่ถ้ากลับกันครับภาพของตะวันออกกลางทวีความรุนแรงขึ้นเหตุการณ์พวกนี้ก็จะเปลี่ยนไปทันทีครับกราฟก็จะเปลี่ยนทิศทางไปในทันทีเพราะฉะนั้นแล้วแนวโน้มสำหรับคนที่จะซื้อทองครับผมมองว่าคนที่เล่น spot ครับแลกเงินมาแล้วครับตอนนี้เงินอ่อนค่าก็นั่งยิ้มได้ครับแต่ว่าจะรอซื้อทองเมื่อไหร่เป็นผมก็จะรอตั้งแต่ไม้แรกครับ 2,600 ไม้ที่2 2,560 แล้วก็ไม้สุดท้ายครับที่อาจจะซื้อหนักๆเลยก็คือราวๆ 2,530 จนถึง 2,520 ถ้าราคาทองลงมานะครับแต่อย่างกราฟครับอันนี้คือกราฟราย day ครับเพราะฉะนั้นแล้วจะเห็นว่าโอกาสที่จะปรับตัวลดลงมาในช่วง quarter สุดท้ายของปีนี้ของราคาทองคำหลังจากพุ่งขึ้นมาแรงกว่า 20% ก็มีโอกาสเป็นไปได้สูงนะครับแต่ก็ต้องมารอดูกันครับด้วยความตึงเครียดทาง ภูมิรัฐศาสตร์ที่เกิดขึ้นในตะวันออกกลางตรงนี้เองครับก็จะทำให้ตัวของราคาทองคำก็อาจจะยัง sideway ออกด้านข้างครับสำหรับคนที่เล่น spot ก็จะเป็นไปในลักษณะนี้นะครับแต่กลับกันครับสำหรับคนที่เล่นเป็นไทยบาทครับตอนนี้ happy ยิ้มกิ่มแล้วครับเหมือนที่บอกครับ ยังไงก็ไม่เคยมองว่าไทยบาทจะหลุดตัว 32 ลงไปได้เลยในช่วงระยะที่ผ่านมาครับและตอนนี้ครับ rebound กลับขึ้นมาแล้วครับตอนนี้ 33.45 ครับภาพโดยรวมทางเทคนิคก่อนนะครับเรามองทางเทคนิคก่อนตอนนี้เองผมก็มองว่าอาจจะมีจุดแรงเทขายทำกำไรกลับมาบ้างนะครับสำหรับตัว USD ไทยบาทแนวรับก็ราวๆ33 บาทต่อดอลลาร์ครับซึ่งตรงนี้เองจะเห็นได้ว่าเครื่องมือค่อนข้างขัดแย้งกันเห็นไหมครับว่า RSI ตอนนี้เข้าสู่พื้นที่ overbought แล้วแต่ในส่วนของ MACD เองกำลังตัดขึ้นมานะครับจากภาวะที่อยู่ในเขต oversold สูงสุดนะครับแล้วก็จะเป็นการยืนยันในการ rebound กลับขึ้นมารอบนี้ในการ rebound รอบใหญ่ของตัวของ USD ไทยบาทได้นะครับซึ่งถ้ามองกราฟย้อนกลับไปเห็นไหมครับว่าถ้าเกิดภาพ pattern แบบนี้สำหรับ MACD แล้วเห็นไหมครับราคา USD ไทยบาทครับ rebound กลับไปจากราวๆ34 เคยขึ้นไปถึง 36 จนถึง 37 มาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นแล้วรอบนี้เองครับผมมองว่าอาจจะมีแรงขายทางกำไรสั้นๆกลับมาแต่แนวโน้ม USD ไทยบาทก็ยังคงอ่อนค่าขึ้นต่อเนื่องครับอาจจะไปได้ถึง 34 จนถึง 34.2 เลยก็เป็นไปได้นะครับก็ต้องมาลองดูกันครับว่า quarter นี้ทั้ง quarter จะเป็นไปอย่างที่เราคาดการณ์ไว้ไหมแต่สำหรับคนที่เล่น USD ไทยบาท เล่นทองไทยบาทนะครับก็รอขายทำกำไรครับเพราะว่าถ้าขึ้นอีกก็มีสิทธิ์ที่อาจจะขึ้นไปทำ new high เหนือ 42,000 ได้นะครับผมแต่ถ้าราคาทองคำเองเหมือนที่บอกครับเกิดแรงเทขายจุดประทัดเข้ามานะครับจุดพลุลงมาครับก็อาจจะทำให้ตัวของราคาทองคำเองเนี่ยปรับตัวลดลงมาแรงก็ได้นะครับอาจจะลงมาถึง 2,600 หรือ 2,550 เลยก็เหมือนที่บอกก็ได้ครับเพราะฉะนั้นแล้วสำหรับคนที่เล่นทองก็ต้องระวังนิดนึงตอนนี้เริ่มมองแล้วนะครับว่าขา short ได้เปรียบอย่างเต็มรูปแบบครับถ้าไม่เกิดเหตุระหว่างอิหร่านกับอิสราเอลที่เกิดอุบัติเหตุกันขึ้นมาก่อนแต่ภาพโดยรวมครับก็เหมือนที่บอกครับว่าหลังจากที่เกิดการโจมตีแล้วอิสราเอลก็ได้มีแต่การ พูดโต้ตอบกลับไปว่าจะมีการเอาคืนอย่างสาสมกับทางอิหร่านครับแต่ในภาพความเป็นจริงเราลองมาวิเคราะห์กันนะครับจากสำนักข่าวหลายๆแหล่งที่เกิดขึ้นครับลองดูครับว่าอิหร่านเองครับจะโจมตี โทษนะครับอิสราเอลจะโจมตีอิหร่านได้ยังไงครับในเมื่อผู้ที่สนับสนุนอิสราเอลอย่างชัดเจนก็คือสหรัฐอเมริกาเวลานี้เองก็เข้าสู่โหมดของการเลือกประธานาธิบดีสั่งอย่างเต็มรูปแบบแล้วนะครับเพราะฉะนั้นแล้วผมมองว่าคำสั่งหลายๆอย่างของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์น่าจะต้องมีการคิดทบทวนอย่างรอบคอบและไม่ได้มีนัยยะง่ายๆที่จะทำอะไรออกมาได้เพราะฉะนั้นแล้วภาพนี้ก็ต้องมาลองดูกันครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นเพราะฉะนั้นแล้วตอนนี้การเก็งกำไรของราคาน้ำมันครับก็เลยเกิดขึ้นแล้วครับจากข่าวพวกนี้เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าราคาน้ำมันครับปรับตัวสูงขึ้น มาค่อนข้างแรงนะครับในตลาดฟิวเจอร์ครับแล้วก็ยังมองต่อไปนะครับว่าถ้ายังเกิดเหตุการณ์ที่ยังไม่ชัดเจนแบบนี้ต่อไปเนี่ยราคาน้ำมันมีโอกาสขึ้นไปปิด gap ได้นะครับสำหรับเบรนท์ทะเลเหนือครับมีโอกาสขึ้นไปถึงในส่วนโทษนะครับสำหรับเวสเท็กซัสมีโอกาสจะขึ้นไปถึง80 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลได้นะครับซึ่งตรงนี้เองครับก็อาจจะเป็นจุดที่จะทำกำไรของพวกกลุ่มที่เป็นราคาน้ำมันในปีนี้นะครับที่ราคาค่อนข้างจะอยู่ต่ำกว่ามาตรฐานเป็นหลักแต่อย่าลืมครับว่าเขาก็คงไม่อยากให้ราคาน้ำมันขึ้นสูงมากเพราะก็จะส่งผลต่อเงินเฟ้อของสหรัฐทันทีครับซึ่งอันนี้เองก็เป็นจุดสำคัญนะครับที่จะต้องมาลองดูกันแล้วก็ต้องระมัดระวังตัวถัดมาครับเหมือนที่บอกครับตามมาตลอดครับ Dollar Index ครับเป็นยังไงครับ pattern เดียวกันกับตัวของ USD ไทยบาทเลยเกิดแรงขายแล้วครับเมื่อวานนี้เป็น doji วันนี้ถ้ามีแรงขายออกมาครับน่าจะเกิดแรงเทขายทั้งกำไรกลับมานะครับสำหรับทำให้ USD Index มีโอกาสที่อ่อนค่าลงมาได้ครับทะลุ102ไปจนถึงจุด45เหมือนที่บอกแล้วครับเกือบ103แล้วเพราะฉะนั้นเรามาลองมาดูกันครับว่า102ครับแนวรับแรกถ้าถูกเทขายลงมาแล้วตรงนี้อาจจะเป็นจุดรับสำคัญแล้วก็อาจจะ sideway ออกข้างนะครับเพราะว่าตัวของ Dollar Index เองครับช่วงปลายปีเองก็อาจจะมีกองทุนหลายๆกองที่ หลังจากผ่านอาทิตย์2อาทิตย์ที่ผ่านมาครับทุกๆกองน่าจะกำไรกันกระหน่ำ summer sale แล้วไม่ว่าจะเป็นกองยุโรปกองอเมริกาหรือกองในเอเชียเองที่ได้มาอานิสงส์จากจีนครับซึ่งจีนเองครับวันนี้จะเป็นการเปิดตลาดวันแรกนะครับแล้วพร้อมด้วยแผนที่จะมีในเรื่องของนโยบายการกระตุ้นเศรษฐกิจจากภาคกระทรวงการคลังออกมาอีกเพราะฉะนั้นแล้วตลาดหุ้นจีนน่าจะยังคงสดใสเหมือนที่หลายๆคนคาดการณ์ครับแต่อย่าลืมครับว่าการขึ้นมากว่า 30% ของตลาดภายในอาทิตย์2อาทิตย์แล้วมีการหยุด Golden Week อีกก็อาจจะมีแรงเทขายทำกำไรออกมาได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดแต่โดยรวมแล้วภาพตลาดเองก็ยังค่อนข้างจะดูดีสดใสนะครับเพราะถ้าตัวของ Dollar Index อ่อนค่าลงเงินก็ต้องออกมาครับแต่คิดว่าไม่ได้ออกมานานมากในระยะสั้นก็อาจจะมีการกลับเข้าไปอีกครั้งหนึ่งครับ ก็มาลองดูกันครับสำหรับตลาดหุ้นไทยเองครับเมื่อวานนี้วายุมาแล้วครับแต่ก็ไม่ได้มีผลอะไรครับตลาดหุ้นเหมือนที่บอกครับขึ้นตามตลาดหุ้นต่างประเทศโดยรวมในเอเชียนะครับไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นไม่ว่าจะเป็นฮั่งเส็งเองที่เมื่อวานขึ้นมาค่อนข้างแรงครับแต่ว่าเช้านี้เองก็มีการประกาศตัวเลขของบริษัทยักษ์ใหญ่ในเกาหลีครับซัมซุงครับผลประกอบการออกมาเป็นกำไรน้อยกว่าที่คาดไว้ค่อนข้างเยอะพอสมควรครับก็อาจจะลองมาดูกันครับว่าอาจจะส่งผลต่อหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีอื่นๆในอเมริกาหรืออย่างอื่นในคืนนี้หรือเปล่าก็ต้องมาเฝ้าติดตามกันครับตลาดหุ้นไทยหลังจากเมื่อวานกลับมาบวก2วันติดต่อกันได้ครับก็เริ่มกลับมาในมุมเทคนิคก็ยังดูดีนะครับแต่ในภาพของ MACD เองครับก็ยังคงกดหัวลงซึ่งก็ยังมีแรงยืนยันว่า โอกาสที่จะเป็นการ sideway ออกด้านข้างและเป็นไปในทางขาลงก็ยังมีอยู่นะครับ rebound สั้นๆจากเครื่องมือ RSI เองก็อาจจะเป็นจังหวะที่ให้เลือกหุ้นกันทำกำไรครับถ้าท่านใดอยากจะรอซื้อหุ้นไทยผมมองว่ารอไปเถอะครับรอลงมาต่ำกว่าสัก 1,400 จนถึง 1,420 เราค่อยเข้าไปซื้อดีกว่าครับจังหวะนี้ปล่อยให้รายใหญ่อย่างฝรั่งและกองทุนสถาบันเขาเล่นกันดีกว่าเพราะว่าถ้าเข้าไปแล้วผิดจังหวะขึ้นมาเกิดมีเหตุการณ์อะไรตุ้มตามนี่ลงได้จนถึง 1,360 เป็นอย่างน้อยเลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วจุดนี้ต้องลองติดตามกันดูให้ดีครับยังไงครับฝาก ติดตามฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะครับยังไงยังมีช่อง Nugget Club 9999 ลองหาติดตามดูครับมีข้อมูลดีๆคอย provide ให้กับทุกคนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ